อ่ะ มาต่อกันเลยนะครับ หลังจากที่เราเรียนเรื่องการ เรียงสับเปลี่ยน ซึ่งการเรียงสับเปลี่ยนนี่ลำดับมันจะมีค่า ไม่ใช่มีค่าคือมีความหมายนะครับ ไม่เป็นไร เอาเถอะตามธรรมชาติ <laughs> คืออย่างนี้นะครับ A สมมุติว่าผมมี อักษร 3 ตัว ชื่อคน 3 คนเอามาเรียงนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราเอามาเรียงก็คือเอามาเรียงทั้งหมดเนี่ยมันก็ได้ A B C ใช่ไหมครับ เรียงต่อไปอีกก็เป็น A C B ใช่ไหมครับ B A C ประมาณนี้เนาะ B C A แล้วก็ C A B C B A โอเคไหมครับ ซึ่ง มันก็คือ ถ้าเราอันนี้เราเขียนแบบแจกแจง แต่ถ้าอันนี้คือเรียงการเรียงสับเปลี่ยนนะครับ ถ้าเราดูก็คือมี 3 คน นะครับ มีของ 3 สิ่งเลือกมาทีละสิ่ง เพราะนั้นตอนแรก เราก็มีสิทธิ์เลือก A B C ใช่ไหมครับ ก็ได้ 3 ใช่ไหม ต่อไปก็เหลือ 2 อันเนาะ ก็กลายเป็น 2 เป็น 1 ซึ่งมันก็เท่ากับ3 แฟกโอเคไหมครับ ทีนี้ ถ้ามีของอยู่ 3 สิ่งแต่เราเลือก 2 นะครับ เลือก 2 เราก็ได้อะไรครับ AB ใช่ไหม AC เนาะ แล้วก็ BA แล้วก็ BC ใช่ไหมครับ แล้วก็ CA แล้วก็ CB หมดเนาะ เหลือเท่าไหร่ครับ 1 2 3 4 5 6 ได้ 6 เหมือนกันเนาะ ซึ่งมันก็เท่ากับ มีของ 3 สิ่งเอามา 2 สิ่งใช่ไหมครับ หรือ n fact ส่วนด้วย n ไม่ใช่ n fact ครับอันนั้นเป็นสูตรทั่วไป3 fact หารด้วย3ลบ2 fact ถูกไหมครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราเรียกเป็นการเรียงสับเปลี่ยนสังเกตไหมครับ AB กับ BA เนี่ยมันต่างกัน แต่ถ้าเป็นการจัดหมู่ นะครับคร่าวๆนะผมบอกคร่าวๆ การจัดหมู่ลำดับไม่มีความหมายเพราะฉะนั้น AB กับ BA นี่เหมือนกันนะครับ AC กับ CA เหมือนกัน BC กับ CB เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือแค่ 3 แบบ 3 วิธีถูกไหมครับ ซึ่งมันก็คือ อะไรอ่ะ สังเกตไหมครับ อันนี้มันจะได้เท่ากับ 6 ใช่ไหม มันก็คือ 3p 2 เนี่ย แล้วหารด้วย 2 อีกทีหนึ่งประมาณนี้นะครับอ่ะ เพราะฉะนั้น มาดูเรื่องการจัดหมู่นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดู เกิดที่มาที่ไปเฉยๆอ่ะ ทีนี้ การจัดหมู่ นะครับ จำไว้เลยนะครับ จำไว้ก็คือ ลำดับ ไม่มี ความ สำคัญ อย่างเช่นที่พูดเมื่อกี้ครับ AB ก็เหมือนกันนะครับ คือเหมือนกับ BA แบบนี้นะครับ ซึ่งส่วนมาก เราจะใช้ว่า เรา หยิบของมาทีเดียว2สิ่ง อย่างเช่นในโจทย์นะครับ ก็คือมีลูกบอลอยู่ทั้งหมด4ลูก 6ลูกก็ได้ แล้วหยิบมา2ลูกนะครับ ได้สีแดง กับเขียว สมมติลูกบอลเป็นสีสี หรือเขียว กับแดง นะครับ นักเรียนหยิบมาครั้งเดียว2ลูก จะได้แดงเขียวหรือเขียวแดงก็เหมือนกันใช่ไหมครับ ประมาณนี้อันนี้จะเป็น เรียกว่าการจัดหมู่นะครับ อันที่1ลำดับไม่มีความสำคัญ อันดับที่2สมการจะเป็นแบบนี้นะครับ สมการเอาสัญลักษณ์ก่อน สัญลักษณ์ของการจัดหมู่ อ่านว่าสัญลักษณ์นะครับ มีของ n สิ่งเอามา r สิ่งแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือในหนังสือสมัครตอนนี้จะเขียนเป็น c แล้วก็คอมมา r แบบนี้นะ c n r หรือเขียนแบบนี้ครับวงเล็บใหญ่ๆ ข้างบน n ข้างล่าง r ทั้งหมดนี้คือการจัดหมู่นะครับ ซึ่ง สมการนะครับ อันดับที่3 สมการของการจัดหมู่ก็คือ ผมใช้สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ จะได้เหมือนกันในหนังสือก็ CNR เนี่ยจะเท่ากับ n fact หารด้วย n ลบ r fact แล้วก็ r fact <coughs> อ่ะ บอกให้นิดนึงนะครับ เป็นวิชามารเล็กๆC N R เนี่ยมันก็คือ P N R หารด้วย R fact อีกทีหนึ่งโอเคนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะได้ไปดูโจทย์กัน โอเคนะครับอ่ะ